วัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะอย่าพบเกม State of Decay ผมโอ้โหซอมบี้ตีบ้านผม <laughs> มาถึงก็ยับเลยผมดู
Impressive as shit.
ยอดจริงนะ
Take care now.
เรียบร้อย ที่เหลือก็ต้องเคลียร์ทั้งพวกซอมบี้นะที่อยู่ในบ้าน โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jayle Channel แล้วผม
Be extra careful.
ก็ช่วงนี้
I got a plague zombie nearby.
นะผมก็จะ เป็นช่วงเทศกาลนะก็ต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะผม โอเคอันนี้เป็นปืน โอเคติงเกิลได้ เอาละเดี๋ยวผมต้องเคลียร์ซอมบี้ที่บ้านก่อนนะ มันจะมีอยู่ยังไม่จบนะฮะ ตรงนี้เอง
This place actually feels like home to me.
เอ้า แล้วเข้าไปด้านในได้ไงวะ โอเคเคลียร์ <laughs> เข้าไปด้านในเฉยเลย
Last mag. It's over. Let's fix any damage right away.
ทีนี้ผมก็ทำการ ตรงนี้ผมก็สามารถสร้างเสร็จแล้วผมตอนนี้คือผมสามารถ ทำ mod เพิ่มได้นะผมดูดิ สุดยอดไปเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้คือ ไม่ใช่ทำ mod เพิ่มพูดผิด ใส่ของเพิ่มแต่ว่าทำไม่ได้นะผมเดี๋ยวผมจะ ไปดูที่รถนะครับว่ารถคันนี้มันสามารถอัปเกรดอะไรได้บ้าง เพราะว่ามันน่าสนใจมากๆ ช่วงนี้ผม
I just need to run some errands.
ช่วง วันที่31นะผมแล้วก็ ไปยังวันที่1 2 3 4นะฮะผมจะลงคลิปแค่คลิปเดียวนะผมเพราะว่าผมไปต่างจังหวัดนะครับเพื่อนๆช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบ การเดินทางนิดนึงนะฮะแล้วก็แถมยัง อันตรายด้วยโอเคมีใช้อันนี้เนาะอัปเกรด เดี๋ยวขอดูชัดอีกทีนึง โอเค เอ้ย light นะผมจัดไป ทำด้วย light ก็คือ อันนี้เนาะ เรียบร้อยผม อันนี้เป็นการซ่อมรถทุกคันนะผมที่จอดอยู่นะครับเป็นเรื่องที่ดีมากๆเอาละเดี๋ยวผมอัปเกรดรถก่อน ปึ๊บเข้าให้
Our new wheels are up and running.
โอ้โหโคตร เท่
You can thank me now.
<laughs> เป็นรถที่เท่จริงๆเยี่ยมเลย แถมยังได้ยาเพิ่มอีกนะ <laughs> ถือว่าแจ่ม เดี๋ยวเก็บระเบิดไฟไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะ เก็บยาวิ่งไปด้วย
Anybody got time to help us with some shit?
เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องใช้แน่นอนเดี๋ยวคนนี้มันเหนื่อยละเดี๋ยวผมเปลี่ยนคนก่อน
I hope nothing heard that.
อ้าวผู้หญิงคนนี้ อ้าวอ๋อยังเรายังเล่นแบบไม่นี่เนาะ
I thought that thing would never fall down.
เอาใครไปปั่นดีครับ คนนี้ดีกว่าใกล้เต็มแล้ว เอาเขาไปเล่นให้เต็มที่
How do I get to the mirror universe where I'm rich
มี ระเบิดไฟ
and there's no zombies?
อยู่นิดหน่อยแต่ก็ไม่เยอะ เดี๋ยวเราจะไปดูหน่อยครับว่ามี quest อะไรที่เราต้องไปทำเปล่า โอ้โหระเบิดลั่นเลย มี quest ตรงนี้นะฮะ
Be there as soon as I can.
รู้สึกว่าต้องเอาปืนให้เขา
Thanks.
เหมือนเขาต้องการปืน อะไรก็ได้ใช่ไหมเนี่ย ปืนที่ผม ไม่ได้ใช้แล้วก็คือปืนนี้เอาไปให้เขาปืนพังๆเนี่ยแหละนะครับ
Yo, you hearing me?
ไป เลย
I got an offer here for you.
รถคันนี้หวังว่าจะแรงนะดูดิ <laughs> มีเครื่องข้างหน้าด้วย น่าจะแรงอยู่ แต่ว่าบังคับ มันมีดิฟนะผมว่ามันดิฟ บังคับในส่วนของดิฟน่าจะยากอยู่เปโล มีเปโลด้วยโอ้กระตุกอะไรวะเนี่ย รถคันนี้ค่อนข้างที่จะหนืดนะผมหนืดมากแถมช้าด้วยนะผมโอ้โหไม่เหมาะกับการใช้งานเลยนะฮะ มันไม่ได้ดั่งใจนะผมเราต้องใช้รถที่แรงกว่านี้เร็วกว่านี้นะฮะโอ้โห คันนี้ไม่ตอบโจทย์นะฮะ แต่มันค่อนข้างจะประหยัดน้ำมันอยู่นะเพื่อนๆ ก็ค่อนข้างแหละนะครับ เอาละเราใกล้มาถึงแล้วผม ตรงนี้จะมีอะไร บ้านหลังนั้นเนาะ หวังว่าพวกซอมบี้พวกนี้จะไม่มายุ่งกับเรานะ จอด เอาปืนไปให้เขา
Nice to see you again.
ต้องการปืน
Come on and hang out.
เอาไปเลย
Gracias, amigo. Don't do nothing I wouldn't do.
มีอะไรให้เราไหม
It's good to see your ugly mug.
โอเค
Get in here.
เขาเป็นเพื่อนบ้านเราแล้วนะผมตอนนี้คือ เพิ่มโบนัสเนี่ยใน กา
Nice to see you're still kicking.
รปั่น
Got anything good?
Sure, I guess so.
อุ้ยมีกระสุนบ้าเลยเอ้ยไม่ใช่มีดเหรอโอ้ ถือยามาแล้วกันนะผมถือมาเตรียมไว้นะผมเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่า วันหนึ่งมันจะหมดไปนะฮะ โอ้ระเบิดบานเลยผมไม่ได้เก็บ แล้วก็มี Server Active มานะผมอยู่นี่เลยนะผมโอ้โหติดบ้านเหลืองอยู่ แล้วยังไกล ไกลเกินเอาพี่ ไป 2,000 กว่าเมตรนะผมโอ้โหไกลมากเดี๋ยวผมขอตัดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับในการเดินทางนี่คือเพื่อนๆคงไม่อยากดูใช่ไหม <laughs> ขอไปจัดการก่อนแล้วกันรถค่อนข้างช้านะผมโอ้โห ไม่ตอบโจทย์เราเลยจริงๆแล้วอะไรมันเหน็บมาวะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเหน็บตูดมาเนี่ยซอมบี้ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โคตรเท่อะ เอาละตรงนี้ซอมบี้จะบุกบ้านนะผมลงก่อน เอาไป
Fire in the hole!
ยิงก่อนยิงก่อน อันตรายอันตรายมากๆโอ้โห เอาไปลูกหนึ่ง เอาไปเลยไปเลย ยังไงครับจัดการไหม นี่อ่ะ นี่อ่ะ
Gotta finish that one off.
กระทืบ กระทืบ แตกกันนี่หว่านี่อ่ะล้มไปดิล้มไปดิ กระทืบหน้าเขาให้ทำไมมันกระตุกวะเนี่ย เอ้าเฮ้ย รถผมจะพังสงสัยโดนไฟ เอาไปลูกหนึ่ง เอ้าโดนผมเฉยเลย อะไรวะนี่ <laughs> ไฟไหม้คนในบ้าน เรียบร้อยเคลียร์
Save my ass.
ไหน มีใคร จะให้ของเรา
We can hardly step outside without having to deal with more zombie infestations.
เดี๋ยวทิ้งของก่อน อันนี้เราไม่เอานะฮะทิ้งไป เอาแล้วเก็บมาทำไมวะเนี่ยเฮ้ย ไปลุยต่อ เอ้ยเดี๋ยวเขามีอะไรขายป่ะ เพื่อน
You talking to me?
Got anything good?
มีกระสุนจัดมา
Okay.
ตอนนี้เรามีตังค์เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ตังค์เยอะใช้งานบ้างใช้ตังค์บ้างเนี่ย เยอะเกิน ไม่มีที่ซ่อมรถด้วยโอ้โหเซ็งเลย มา ขึ้นรถมา เร็วพวกเองสองคนอะ ไปน่าจะไปช่วยเพื่อนมั้ง หรือไม่ก็ไปเคลียร์บ้านนะผม ตรงนั้นเนาะ ย้ายที่อยู่ใช่ไหม อ๋อจะไม่อยู่บ้าน หลังแบบนี้เนาะ
I spotted a bloater, ready to burst.
โอ้โหแล้วบ้านเหลืองสองที่
That whole damn place is rotten with zombies.
โอ้โหงามๆเลยล่ะ ไม่น่ายากเลยมาก ไปโลด้วย เอ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ย ไปโลโดดเข้าโดดออกคืออะไรวะเนี่ย <laughs> เอออย่าเพิ่ง
Cut down, honey.
ใจเย็นๆ โอ้โหสองที่เลย จัดการไปเพื่อน โหดู ไปโลโอ้โหแล้วมากันพึบเลยอ่ะ เดี๋ยวผมให้ระเบิดไฟแบบกว้างๆดีกว่า แบบนี้น่าจะโอเคกว่า เฮ้ยอย่ามาติดรถอย่างเดียวอ่ะขอแค่นี้ <laughs> ผมขำไปโลดูดิโดดไปโดดมา เยอะมากเลยเดี๋ยวผมต้องเก็บระเบิดไว้เล่นกับเปโล เผาไป ลากมาติดเพื่อนเลย แล้วปาดลองดูครับ
Down to the last one.
ไม่โดนเลย
You got a shit pile of Zeds over there.
แย่แล้ว ยังไงดีอะ
Fantastic.
ตรงนี้ก็มี ลงไปกระทืบดีกว่าผมว่า ไปช่วยเพื่อนหน่อยนี่อะ หลังโอ้โห ทันทีทันใดเฮ้ยไปโลมาทันทีโอ้โหพอลงปุ๊บมาทันทีนะจ๊ะ เอาไปเลย <laughs> มอบให้ เอาล้มล้มล้มแบบนี้ ล้มแบบนี้ นี่ไง เอาดิหัวแตกแล้วเพื่อน
Okay, go for the head.
เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอเคแตก <laughs> อะไรเนี่ยฮะเคลียร์ยัง ไม่เคลียร์ใช่ไหม ไม่จัดการมาเลย เอาดิ เอ้ยมาเยอะเว้ยเฮ้ย เราก็
Hold your horses, will you?
มีพวก เหมือนกันเว้ย นี่ไง นี่ไง เสร็จโจร นี่ไง
Scratch one infestation.
กิ้งหลบ เฮ้ยเปโล เอาดิ เอาดิกระตุกดิกระตุกดิ
Okay, go for the head.
กระตุกดิ กระตุกดิเรียบร้อย <laughs> เยอะจังวะ
I see a screamer.
มี Screamer ด้วยอยู่ไหนวะ Screamer Screamer อยู่ไหนวะอยู่นี่ เกือบละเกือบละ เกือบลั่น
Down to my last man.
โหพี่จังมาพี่จังมา ของใหญ่มา ชุดใหญ่มาว่ะ
One left.
แย่เลย อย่าพึ่ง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  อย่าพึ่งโห
You're doing a great job at handling these infestations.
เพื่อนอยู่ไหนวะเพื่อน เร็วๆเข้ามาคุยก่อน มาคุยก่อนเพื่อน โอ้โห เดี๋ยวผมต้องช่วยเพื่อนว่ะแป๊บนึง แย่เลย หลบไปหลบ ไป
I need a break.
หลบไป มานี่คุย โอเค
Here, take it.
เรียบร้อย thank you
You've earned it.
โชคดีเว้ยเฮ้ยโชคดีเว้ยเฮ้ย
Later, pal.
ตายครับตายตายหนึ่ง เรียบร้อยโอ้โหร่างสะบัดเลย อะไรวะเนี่ย โชคดีกว่าเพื่อนเลย ทำอะไรไม่ได้ว่ะ ได้แต่ลาก่อย
Ah, shit, it's a screamer.
ได้แต่ลาก่อย <laughs> ได้แต่ลาก่อยจริงๆ โอเคเราแอบซ่อนแถวนี้ ทำอะไรไม่ได้ได้แค่ลาก่อย โดนฉีกร่างกระจายเลยเมื่อกี้เนี่ ย
Looks empty now, but that won't last.
ช่วยไม่ได้ครับ ชีวิตใครชีวิตมัน โอเคคนนี้ก็อัพเต็มนะผมเป็นฮีโร่เรียบร้อย แต่ตอนนี้คือ ผมทำอะไรมากไม่ได้ผมก็คือ <laughs> ในเมื่อเราอยากจะหาของตรงนี้นะฮะเราก็ต้องย่องอยู่แถวนี้ ให้มันเดินผ่านไปเรื่อยๆนะฮะ
Well, looky here.
โอ้โหของโคตรเยอะ เยอะจริง ที่นี่มันเป็นอะไรเนี่ย เป็นร้านเหล็กเหรอ ร้านเหล็กนะครับเพื่อนๆน่าถอนว่ะ ทางหน้านี่คือน่าจะเป็นร้านอาหาร ผมคิดว่าเดี๋ยวเรา เดินเข้าไปตรงนั้นก่อนดีกว่า แล้วซอมบี้อย่างเยอะ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมถอนร้านตรงนี้ตรงนี้เป็นร้านกระสุนโอ้โห มันเห็นปะวะ แต่ที่รู้คือไอ้นี่ร่างแหลกอะดูดิ โอ้โหโชคดีเพื่อนเอ้ย โอ้โห
That's gonna slow me down.
ไปโลมาขึ้นเลย โอ้โห ไปเลยครับรออะไร ไม่อยู่เว้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปโลมางี้ใครจะไปอยู่ขึ้นรถขึ้นรถ
Oh, that's bad.
ประตูพัง ขับดิถอยหลังดิ ถอยหลังดิ โอ้โหเกือบไปละโอ้โห อะไรกันครับนี่เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่แถวนี้ใช่ไหม มาเลยเพื่อน มาตามมาตามมา ตามมาตามมา ตามไปดิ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  ค่อยๆขับค่อยๆขับมาดิมาดิ มาดิมาดิ เร็วเร็วเร็วตามมาตามมาเพื่อนเรารออยู่ด้านล่างอย่าล่อมาโดนต้นตีนหน่อยดีกว่า ล่อมาโดนต้นตีนหน่อย โอ้โหตามกันมาพรึบเลย มาเลยมาเลย มาเลยมาเลยด้านล่างรอเราอยู่ ด้านล่างรอพวกนายอยู่ จัดการเลยเพื่อนเลย เดี๋ยวเราต้องลงไปเอาของเนี่ย ลบลบลบ โอ้โอ้โอ้ขึ้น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 หนีหนีหนีกระหน่ำเลยเพื่อนเลย
Hey, all this noise is gonna.
เพื่อนเพื่อน กระหน่ำมัน เลย
I'll just drop these new supplies with the rest.
กระหน่ำมันเลย เพื่อน กระหน่ำมันเลยเพื่อน <laughs> วิ่งหนีการวิ่งหนีคือสิ่งที่ดีที่สุด โอ้โห พวกซอมบี้แม่งโหดจริงนะครับ ตายหมดแล้วเหรอ ตายบทจะตายก็ตายแต่ก็ยังเหลืออยู่นะ คนไหนที่ยังไม่เต็มบ้าง เอาคนนี้ไปได้ดีกว่าครับผม รู้สึกว่าคนนี้ยังไม่ได้ใช้งานอะไรเลยนะฮะ เดี๋ยวเรา เก็บระเบิดเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวเอา ระเบิดไฟก็ไม่ค่อยมีนะ โอ้โหยังไงครับเนี่ย เอาระเบิดไฟ ชุดใหญ่มา ผมว่าผมของผมไม่ค่อยพอแล้วว่ะ แล้วก็ เอายาวิ่งแบบนี้มาก่อนเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เอามาก่อนเอามาใช้ก่อนใช้งานก่อน ก็ดีนะผมล่อซอมบี้พวกนี้มา
There's a few creepers here and there.
โอ้โหเพื่อนเด้ แล้วเพื่อนจะกระทืบแบบนั้นเลยเหรอเอาวะโหดเกิน นี่ไงนี่ไง ไม่ล้มเหรอแตกแตก อะไรอะไร เดินมาทำไมเดินมาทำไม จัดการเลยเพื่อนเก็บของก่อน ยาเต็มครับ ลบนั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่ เพื่อนเรานี่ support ดีจริง เก็บไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง ไปเก็บเข้าคลังไปผม เอาคันนี้เราไปใช้ดีกว่า <laughs> โหตรงนี้คือแบบเละมากอะ บอกเลยว่าโคตรยับ นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง ตรงไม่คิดตรงไม่คิด นั่นแน่นั่นแน่ นี่ไงยิงอัดหัวไป จะได้จบจบ ไม่ต้องมายุ่งกับเราอีก ที่เหลือเราจะฟาร์มของแถวนี้นะผม โอ้โหซอมบี้แดงโคตรเยอะเลย ตอนนี้คือผมเล่นไปเท่าไหร่นะ20หลังแล้วนะผมโอ้โหจะกลายไป20หลังแล้ว แต่ก็ยัง ขาดอีก10หลังนะผมอีกเยอะเลยนะครับผม ผมอยากได้ระเบิดที่มันเป็นระเบิดที่เป็นรูปกะโหลกนะผมเป็นระเบิดเหมือนระเบิดเฉพาะเอาไปใช้ในบ้านแดงอ่ะ มันอยากได้มากๆเดี๋ยวผมลองเรียก supply drop ในส่วนของตรงนี้ดิ
Supply drop my way.
มันจะ มีไหม
Please and thank you.
Oh yeah, you got it.
เรียกแบบ2อันเลยดีกว่าผมว่า
You got supplies and I need them.
เดี๋ยวเราไป เอา
Send something my way, stat.
อยู่ทางอ้ออยู่ตรงข้างๆเราเลย
Oh yeah, you got it.
ปึ๊บ มีแค่ของเนาะ ยาเราก็เต็มแล้วตอนเนี้ย จริงๆยาเราเต็มคลังแล้วเดี๋ยวผมขอคราฟยาก่อน คราฟนี่มา เดี๋ยวเพื่อไม่ให้มันเปลืองนะผมเดี๋ยวปึ๊บ แล้วก็คราฟชุดนี้มา คราฟทิ้งไว้ก่อนนะฮะยามันเยอะเกิน คือแบบของเยอะมากอะ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวผมต้องไปเก็บก่อนอะตอนนี้คือแบบของเต็มรถหมดเลยตอนเนี้ย เยอะจริงตรงเนี้ยแหล่งความชั้นดีเลยมั้งเนี่ย <laughs> ของเยอะเกิน เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปเก็บรถก่อนให้เก็บของก่อนอุ้ยรถแรงไปหน่อยโทษที แรงไปนิด <laughs> เอาละ เลี้ยวไปตรงนี้ก็มีของให้เก็บอีกนะฮะเดี๋ยวผมต้องเดินมาเก็บอ่ะเพราะว่ามันเปลืองของ จอด เก็บอะไรได้เก็บไป เก็บ ยา กระสุนน้ำมัน นั่นแน่นั่นแน่ ยังไงตัดขาไป
Yeah, it worked!
เดี๋ยวได้ไปเก็บของข้างบนก่อน มันจะเป็นมากไอ้พวก เนี้ยเห็นแบบดูเหมือนแบบไม่จำเป็นนะแต่ว่ามันจำเป็นจริงๆคือผมต้องเก็บนะผมได้มากได้น้อยก็ต้องเก็บ ไปครับ ไปเก็บต่อนะฮะของยังอีกบานเบิก ยังอีกบานเบิก สวัสดีเพื่อน นี่ไงมงประตูไป อีกยาวไกล อันนี้ยังหาของไม่ครบเลย เดี๋ยวเราต้องไปตรงนี้นะฮะ เพราะแถวนี้ของบานเลย บนหลังคาบ้านนี่ก็พึบเลยไอ้บนหลังคาบ้านที่เราสั่งของมา เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปดู ปึ๊บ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  มีอะไรบ้างปืนปะไม่ใช่ของแบบนี้ มันต้องสั่งแบบไหนวะนี่ปะ เนี่ยอ๋อเนี่ย เป็น supply weapon ผมว่าผมต้องสั่งเวปอนว่ะ1,000นะ
You got supplies and I need them.
ไม่เป็นไร
Send something my way, stat.
สั่งเลย โอ้โหแล้วไปอยู่ตรงนั้นด้วย รู้เรื่องเลยไปอยู่ตรงนั้น ค่อยๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆระวังพวกซอมบี้ให้ดี พวกนี้มันอันตราย อันตรายมากๆค่อยๆไป แต่ถามว่าผมจัดการมันได้ไหมได้นะเพื่อนๆเราแค่เดินไปข้างหลังแล้วค่อยเล่นงามทีละตัว ไปอย่างเงี้ย เอาเฮ้ยแย่ละ ลบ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 นั่นนะนั่นนะ ตัดขามันตัดขามัน นี่ไง กระทืบอย่างเงี้ยเรียบร้อย เพียงแค่นี้ก็จบ <laughs> เมื่อกี้ผิดพลาดนิดหน่อย คีย์บอร์ดผมอันนี้คีย์บอร์ดเก่าผมมันพังนะผมคีย์บอร์ด gaming แต่อันนี้คือผมใช้คีย์บอร์ดธรรมดานะฮะไอ้ปุ่ม shift มันไอ้ปุ่ม control มันเตี้ย มันกดไม่ค่อยโดน
If I can't use it, maybe someone else can.
ได้นี่วะ ได้ เอาโพส
Blech, boring.
ของเต็ม เดี๋ยวผมขอเตรียมของก่อน ผมคิดว่าเดี๋ยวเราเอา ไอ้นี่ไปด้วยดีไหม เดี๋ยวเอาระเบิดนี่มาแล้วก็ระเบิดนี่ แค่นี้ก็น่าจะพอมั้ง เดี๋ยวเราวิ่งเข้าไป ไปฟันเอาแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะไประเบิดบ้านแดงไอ้ตรงที่หลังที่มันมีของ drop เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปเอาของ น่าจะไปมีพวกปืนไฟแหละนะครับผม ไป เดี๋ยวคนที่บ้านเราจัดการได้อยู่แล้วผมคนที่บ้านเรามันเก่ง จัดการในพวกซอมบี้ที่อยู่ข้างๆ ตรงนี้แหละคือปัญหา
God, I am so sick of plague zombies.
และอยู่ด้านหลังนี้ด้วย เอาละเดี๋ยวเราแหวกเข้ามาแล้ว
Looks like we got a bloater.
โบเดอร์ ระเบิดโอเคลบ ลบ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 
No room.
เรียบร้อย เอาละ จัดการตรงนี้ก่อนเลย เรามีแค่ระเบิดตูมเนาะ
What a wonderful smell we've discovered.
ประตูนี้แน่นอน โอเคเฮ้ยลบไปลบไปติดอะไรติดอะไรเนี่ยฮะ ลบไป
Fire in the hole!
ลบไปลบไป ปึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดน เกือบโดนเกือบโดนเยอะมากเยอะมากตรงนี้ ค่อยๆไปค่อยๆไป ใจเย็น หย่อนเข้าไปถอยหลังลบไป
That sure left a mark.
ได้อยู่แต่ไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดประตู ติดประตู
I can't keep this up.
ปาติดประตู เฮ้ยเอ้ยลบไป อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง ปีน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  เสร็จไปหนึ่งจุดนะฮะ ค่อยๆค่อยๆ หย่อนไป ขึ้นบน สวย แล้วก็หย่อนอีกทีนึงขึ้นบน
Last one left.
ไม่แตกเว้ยเฮ้ย เฮ้ยหลังเข้าโอ้โหอย่าพึ่งอย่าดูมันลากเราเข้าไปในนี้ใจเย็นๆใจเย็นเยอะเกินเยอะเกิน เอาละไม่ได้ไม่ได้ต้องไปชิงที่อื่นต้องไปชิงที่อื่น โอ้โห ระทึกระทึกขวัญ พอถอยถอยถอย แค่นี้ก็น่าจะนี่ละเยอะโคตรเยอะ เยอะโคตรอะดูดิ
That cloud smells nasty.
เยอะจริง ปูพื้นก่อน เฮ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปูพื้นปูพื้น ไป เรียบร้อยขึ้นข้างบนนี้ก่อน <laughs> ขึ้นข้างบนเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เฮ้ยแล้วผมลงมาทำไมลงมาทำไมเนี่ยจู่ๆก็ลงมาเฉยเลย โอ้โห เยอะจริงเยอะจัง
No more of that.
ไปโลก็มา ได้ไปโล ไหนวะ อย่าหมุนหัวดิ
Aim for the head.
เฮ้ยอย่าหมุนหัวดิ กระสุนจะไม่มีเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ยโอเคแตกหนึ่ง โอ้โห กี่ตัววะเนี่ยเยอะเยอะเหลือเกิน โอ้โห สองตัวนะฮะ เอาไงดีวะ ผมมีวิธีอยู่ ปูไฟ ไปปูไฟแล้วก็วิ่งหนี โอเค ซ้ำ มัน
The armor's gone.
แตกหนึ่ง ไปต่อไปต่อ ลบโย ปูไฟ ปูไฟแล้ววิ่งหนี เอาละรอมันมา อยู่ไหนวะ มาละมาละ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาเข้าใจไหม มันไม่เห็นเหรอ มันไม่เห็นเราเหรอ เอ๊ะ หลังเฮ้ยโอ้เก็บโดนนั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ มาเน่มาเน่ เฮ้ยวิ่งอ้อมไกลเหรอ
Aim for the head.
เรียบร้อย อะไรครับอะไรครับ มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหม อยากเจออยากเจอ เหนื่อยชิบเป่ง ของเรานี่โคตรเยอะเลยครับเพื่อนๆเลย
Already got all I can handle.
เยอะ จริง
Already got all I can handle.
เดี๋ยว เรามาเอา เดี๋ยวเราไปเก็บท้ายรถก่อนโอ้โห เยอะเกิน ตรงนี้ก็มี ไปเดี๋ยวเก็บท้ายรถก่อน ของที่เราได้มาทั้งหมด ยัดไป แล้วก็ตรงนี้อีก ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย ซื้อมาต้องเอาให้คุ้มนะฮะ ไม่คุ้ม ไม่ได้ โอเค
Last one left.
ใช้เลย กดเลยไปโทษที
Not gonna fit.
ผมทิ้งเลยดี
Hi.
ไม่เป็นไรเอาแค่นี้แหละนะฮะ มีเซิร์ฟเวอร์นี้มาใหม่นะผม
Anyone home?
เดี๋ยวค่อยทำทีหลังนะฮะตอนนี้ เอาแล้วอยู่ข้างๆบ้านเราด้วยโอ้โหได้เลยเดี๋ยวทำ
You're a zombie now? Perfect.
เดี๋ยวหาของแป๊บ
Alone at last.
ซอมบี้บุกนะฮะเราต้องช่วยมันฆ่าซอมบี้เฮ้ยหลัง โอ้โหเกือบละ เราต้องช่วยมันฆ่าซอมบี้ ซอมบี้บุกบ้าน อยู่ไหนวะ อ้าวลงไปทำไมวะน่ะ ฮัลโหล อยู่ไหนเนี่ย จู่ๆก็ลงไปเฉยเอ้า นี่กวนตีไหมเนี่ย นี่ไง เรียบร้อย ตายเลย
Creeps are here. We need some help.
Shit, they're in real trouble.
อ๋อต้องการเอกสารอันเนี้ยโอ้โห ไปทิ้งกระเป๋าไป เอามา แล้วก็ทิ้ง แล้วก็เอาเก็บกระเป๋าทำไมวะเนี่ย จะเก็บกระบอง
So now we're not helping the only people trying to actually rebuild civilization?
ทิ้ง ไป เอา กระบองมา แล้วก็เอายามา
No place to put that.
ป่ะแค่นี้แหละผม โอเคครับผมอยู่คลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะพวก quest พวกนี้เดี๋ยวผมค่อยทำทีหลังนะผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยว ซอมบี้เยอะเกินซอมบี้เยอะเกิน แล้วเจอกันใหม่ครับ